จากการฉันอาหารที่ไม่ถูกหลักโภชนาการและการขาดการมีกิจกรรมทางกายภาพของพระสงฆ์ส่งให้แนวโน้มการอาพาธของพระสงฆ์สูงขึ้นโดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังของข้อมูลกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแสดงให้เห็นว่าโรคที่พระสงฆ์และสามเณรอาพาธมาเข้ารับการรักษามากที่สุดคือโรคไขมันในเส้นเลือดสูงความดันโลหิตสูงเบาหวานไตวายเรื้อรังและข้อเข่าเสื่อมตามลำดับ จึงทำให้เกิดโครงการพระสงฆ์ปลอดโรค NCD สุขภาพดีทั่วไทยของกระทรวงสาธารณสุขและการมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์และชุมชนพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขสำหรับพระสงฆ์ให้ทั่วถึงโดยมีแนวปฏิบัติที่สอดคล้องกับพระธรรมวินัยและสถานการณ์ด้านสุขภาพซึ่งได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดโครงการพระสงฆ์ปลอดโรค NCD สุขภาพดีทั่วไทยที่วัดจันทารามหรือที่รู้จักกันในนามว่าวัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีในวันที่ 6 มีนาคม 2568 ที่จะถึงนี้เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงการถวายอาหารที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพพระสงฆ์สนับสนุนให้พระสงฆ์เป็นแกนนำในการดูแลสุขภาพของตนเองและพระสงฆ์ในพื้นที่พร้อมกับสุขภาวะชุมชน
ก็ในส่วนของสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีนะครับ จริงๆเรามีนโยบายจากกระทรวงสาธารณสุขให้ดำเนินการเรื่องดูแลพระภิกษุสงฆ์ปลอดโรคนะครับ ก็ ทำให้สุขภาพดีในส่วนของพระภิกษุนะครับเราก็เลยสนองนโยบายจัดเรื่องโครงการการดูแลพระภิกษุขึ้นในวันที่ 6 มีนาคมนี้นะครับโดยท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านโอภาสการกวินพงศ์นะครับท่านก็มาร่วมกิจกรรมในวันที่ 6 ด้วยโดยมีการบรรยายเรื่องการนับขาบโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์เองแล้วก็ประชาชนที่เป็นอสม.ที่จะมาร่วมงานในวันที่ 6 มีนานะครับรวมทั้งหมดก็ประมาณ 5,000 คน นะครับรวมพระด้วยนะครับก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพทั้งตนเองได้นะครับ สามารถที่จะสื่อสารบอกประชาชนในพื้นที่นะครับเพื่อดูแลสุขภาพให้ปลอดโรค NCD ครับ
นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขยังเร่งผลักดันผ่านกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพทั้งการตรวจคัดกรองสุขภาพการถวายความรู้สงฆ์การสร้างอนามัยสิ่งแวดล้อมที่ดีภายในวัดรวมถึงการให้ความรู้ประชาชนที่มารักษาที่โรงพยาบาลให้เข้าใจถึงอาหารสุขภาพที่ถวายสงฆ์ต้องหลีกเลี่ยงหวานมันเค็มเพื่อหลีกเลี่ยงโรค NCD ในกลุ่มสมณสงฆ์ให้ลดน้อยลงในอนาคต สมเกียรติเจริญสะอาดถ่ายภาพมินศาสตราคม NBT 11 ภาคเหนือรายงาน